สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้ฟังก์ชัน Modbus Read ในโปรแกรม Haiwell นะคะ โดยฟังก์ชันนะคะจะอยู่ตรง Communication ค่ะ แล้วก็ Modbus Read นะคะ อันนี้ลากมาเลยค่ะ Slave คือ address ของตัวเซนเซอร์นะคะ ส่วนโค้ดนี่ก็คือชนิดของฟังก์ชันโค้ดนะคะ ว่าเซนเซอร์เราเป็นแบบไหนค่ะ ส่วนต่อมานะคะ read นี่ก็คือเราจะเริ่มอ่านที่ address ที่เท่าไหร่ค่ะ ส่วน n นี่นะคะก็คือจำนวนที่ต้องการอ่านทั้งหมดกี่ตัวค่ะ ส่วนโปรโตคอลนะก็คือพวก baud rate ของตัวเซนเซอร์ค่ะ โดยในคลิปนี้นะคะเราจะลองอ่าน Modbus Read ของเซนเซอร์ XY MD02 นะคะ ซึ่งเซนเซอร์ตัวนี้เป็นเซนเซอร์วัดอุณหภูมิความชื้นในอากาศค่ะ โดยเราจะต่อไฟเลี้ยง 24 VDC ให้นะคะ แล้วก็ต่อ AB กับ AB ของ PLC ค่ะ โดยสิ่งต่อมาที่เราต้องรู้นะคะ คือ manual ของเซนเซอร์ Hue Temp นะคะ เซนเซอร์ตัวนี้นะคะ Register Type จะเป็น Input Register นะคะ โดยตำแหน่งที่ 1 จะเป็นอุณหภูมิ ตำแหน่งที่ 2 จะเป็นความชื้นค่ะ ส่วน baud rate นะคะ default จะมาเป็น 9,600 ค่ะ 8 น 1 นะคะ จากนั้นนะคะเราเอา baud rate ที่รู้นะคะมาใส่ในฟังก์ชันบล็อกค่ะ โดย slave นะคะคือ IP default ของเซนเซอร์นะคะจะเป็น 1 ค่ะ ส่วนโค้ดฟังก์ชันโค้ดจะเป็น read input register ค่ะ ส่วนอันนี้คือเราต้องการเริ่มอ่านที่ address ที่เท่าไหร่ เราจะเริ่มอ่านที่ 1 ตำแหน่งที่ 1 จำนวน 2 ตัวนะคะ โดยเป็น temp กับ hue ค่ะ โปรโตคอลนี้จะเป็น baud rate ของตัวเซนเซอร์นะคะ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะคะ ให้มากรอกตัวแปรที่เราต้องการเก็บค่าค่ะ อันนี้จะเป็นสถานะที่อ่านเซนเซอร์มานะคะ เมื่อเรากรอก address และโปรโตคอลเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้มาที่ PLC ออนไลน์ค่ะ TCP/IP ค่ะ กดออนไลน์ จากนั้นนะคะดาวน์โหลดโปรแกรมค่ะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ลอง simulate ค่าดูค่ะ โดย V100 เนี่ยนะคะ ก็จะคืออุณหภูมิ V101 จะเป็นความชื้นนะคะ เดี๋ยวเราลองมาลองเป่ากันดูนะคะ เมื่อเราเป่านะคะ อุณหภูมิก็จะวิ่ง ค่ะ ขอบคุณค่ะ